คุณได้สีนะคะเตรียมความพร้อมได้เลยค่ะขณะนี้จะถึงเวลานะคะที่เราจะเริ่มปล่อยขบวนแล้วนะคะ ขอโรงพยาบาลเชิญได้เลยนะคะคุณหมอคะ
เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบ
ป้ายคูณลาน
เช็คเช็คทดสอบ
ผู้ถือป้ายบุญคูณลานมาหรือยังคะถ้าไม่มาคนพูดจะถือเองนะคะ เตรียมตัวมาพร้อมแล้วค่ะ มาหรือยังคะอ๋อมาแล้วค่ะมาแล้วนั่งรถโรงพยาบาลมาเลยนะคะปีนี้ก็อลังการยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะคะพี่ประหลัด ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทั้ง3ท่านนะคะยังไงแล้วในส่วนของปฏิคมที่ดูแลกรรมการนะคะช่วยดูแลน้ำท่าให้หน่อยนะคะแดดร้อนมากค่ะตอนนี้30 องศานะคะ วันปีนี้ก็ยังคงมี8ขบวนเหมือนเดิมนะคะก็สวยเหมือนทุกปีนะคะและมีพิเศษนะคะโรงพยาบาลนะคะวันนี้ คุณหมอติ๋มนะคะพาทีมงานมาร่วมและพี่หมอบอกว่า ไม่แข่งนะคะเพราะว่ากลัวจะชนะนะคะเสียสละให้น้องนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะอุ้ยเลิศ